辣嗎？
Oo, eh, bigyan mo lang sa kanya.
OK。
Gulay.
63，加六一齊計啊？要啲轉面緊，係咪一齊俾錢係咪一齊啊？
冇冇冇。
分開啊？63。
64.
生菜拎起，生菜拎起。
Oo.
我可以拎起。23碼得。
Hindi mo niyo pinalagay ng noodle.
ถ่ายไป ถ่ายเล่นมันสนามเลยครับ
นี่โก
Hello เอชดี
นี่มันรออะไรกันรออะไรกัน
อ๋อรอซื้อลูกชิ้นลวก
อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุด
อร่อยที่สุดในเกาหลี
อร่อยที่สุด และก็แพงที่สุด
พอใจแล้วพอใจแล้ว เอาเลย
โอเคเนี่ย
เอาไป
ไปหมดเลย
โอ้ย
ไม่จ้ะ ตอนนี้นั่งรถตู้ส่งของนะคะ กำลังส่งของกลับโรงแรมค่ะ วันนี้เหมาตุ๊กตาค่ะ เหมาตุ๊กตาค่ะ เหมาไฟฉายค่ะเพราะกลัวโลกมืด
哦，即係泰國同中國啊，泰國同新加坡都係一樣咁嘅天氣喎，咁啊，
係สิงคโปร์仲熱啲啊，
啊，仲熱啲㗎，
係啊，焗噶。
ใช่ก็
啊，
เออไม่วะเออ พอรถมันติดมันรถเสีย
อ๋อมันลอดช่องทางไปแต่มันก็ติดปกติอยู่แล้ว
อ๋อ
อันนี้รถเสียนะครับ นานๆได้เห็นที
เข็นคนเดียวด้วยวะ
เห็นคนเดียวไม่มีคนขับ
เออมันเข็นคนเดียวเลยดีกว่า
มีกัน
มันมีคนดูป่ะ
นี่มาสองคน
มี
โอ้โหไม่มีคนขับแล้วใครจะขับล่ะ
ผีอะ
ไปซื้อกล้องนี้ติดหน้ารถได้ป่ะ
啲衫啊貴，比中國啲貴啲嘅，
有啲平，有啲貴咯。啲平嗰啲都啲料冇咁靚，
啊啊
啲貴嗰啲都料靚啲。
啊
全部泰國都差唔多喺呢度攞噶啦，
ไม่คุยกับคนขับหน่อย
啊，都係嚟呢個中國攞，
นู่นคนขับอยู่นู่น
係
啊
訂做啊嘛，訂做。
啊。
แกเหมือนคนเวียดนามมากกว่าไม่ใช่คนจีนนะ แต่กับคนขับอะ
呢個天呢個冬天嗰啲泰國人都少嚟呢度噶啦。
เบนซ์สีนะครับเห็นว่าเบนซ์นะครับ รถตู้เบนซ์นะครับเป็นเบนซ์น้อย ดูพวงมาลัยก็รู้แล้วครับ
ไปถ่ายโดนแม่งเบาเลย
还有这个烧鹅、烧鸭。
เป็ด
เป็ดไม่เอาเป็ดไปกินมาเก๊าอะ
ไอ้ร้านนั้นน่ะที่ชื่ออะไร
ร้านนั้นไอ้วุ้นเส้นอะไรเอาปะล่ะวุ้นเส้นที่ผัดอะไรอะพี่ต่อยเรียกอะไรนะ
粉絲炒乜嘢啊？粉絲粉絲
粉丝没有，没有粉丝，那个炖老鸭里面有粉丝，
อ่า
这个里面有粉丝，
นี่没有
这里这个有粉丝，
ไก่อะเอาไหมไก่เอาไหม
还有
อันนี้มันเป็ดตุ๋น
ไก่เอาไหมไก่อะ
这个炒粉条。
อ๋อมีเส้นอันนี้เหนียวเหนียวนอกๆน่ะ นี่ผัดเต้าหู้นี่ก็แม่ชอยอ่ะ
就是鸡菜菜心炒的，
อะไร
里面放了肉末。
อะไรพี่ต่อย
เออถ่ายโดนมันเบาลงนะ
ถ้าเวลากินกันก็แยกแยกอยู่นะ
กระเป๋านะ
เนี่ย
ไปแล้วอ่ะ
โอเค
ใช่เหรอ
อื้อหือ เยอะเลย ฝาตรงไหนวะเนี่ย เอาชั้นเดียวอยู่แค่นี้อยู่เหรอมันเหลือตั้งเยอะนะ
ฮะ พี่อ้อยว่าเหลือเยอะ
โอ้โหมีแค่สี่ลังสามลัง
ก็ว่าแต่อันนี้ม้วนมันเริ่มน้อยลงเปล่า
มันเหมือนจะเยอะนะแต่ในนั้นมันเหมือนจะเยอะนะบอกก่อน
เข้าไปเรื่อย ไม่ใช่พันแบบนี้มันแบบ ไม่ใช่ร้อยบาทแต่แค่นี้มันจะถ้ามันแตกหมดแล้วเนี่ยคราวที่แล้วมันมีโฟมนี่เหรอ
แล้วไม่มีโฟม
มีว่ะมีนะ
เดี๋ยว
โหนี่ก็หนาสุดเลยนะ
หนาไหม
หนาจ้ะ ว่ามาหนาไปแล้วน่ะ
เอากิน
แต่คาโก้มันโหดนะ
รู้ เหลือเอาไป
เอาผ้าใส่หมดแล้วเหรอ
ของกระเป๋าเดินทางไว้เหรอ
ไม่ใช่หมายความว่า
เอาไปแล้วเอาไปแล้ว ไม่เกี่ยวเดี๋ยวใส่กระเป๋าเดินทางเหรอแค่
ไม่รอว่ะ
หลอกมานานนะหลอกมานานนะหลอกมานานนะ
พูดถึงส้มอย่างนี้ชอบกินส้มแบบนั้นมากกว่านะ พวกส้มซันคิดพวกอะไรมากกว่า
ไม่อร่อย
ก็น่าจะซื้อของ
เขาบอกว่าถ้าชอบ
อร่อยกว่าสู้ตายสู้ตายสู้ตาย
อยาก
กิน
ออกกล้อง
หลายอย่าง
แมนดาริน
ใช่เหรอ
ส้มแมนดาริน
เออแอม
ได้กันสั่นมาก็จบแล้วกันสั่น
มองว่า
ก็ไอตัวนี้มัน
ถ้าตัวนี้มันไม่สั่นหรอก
ต่อได้เหรอ ตัวนี้มีขาต่อมีป่ะ
ไอ้นั่นเมื่อกี้มันหนักไป
ตัวเนี้ย
ไม่มี
แต่ข้างหลังมันขาต่อไม่ได้
ซื้อ ไปรับไปเรื่อย อืมกระดาษปริ้นหูปถูก
อ่า
อย่างนี้
จบพอดีอีก
จบแล้ว